ฮัลโหลสวัสดีครับ เอ้ยเพื่อนเลย ตัวนี้ผมจะเลยดังไปหน่อย แต่จ้างมันเถอะ ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกมไมค์ครับเว้ยมีเกม Free Fire ดีว่าไม่ใช่ไมค์ครับไอสัตว์ ก็ ต่อกันอีกสัก ต่อ หนึ่ง EP ที่หนึ่งนะครับ
ไม่จบง่ายๆหรอก
เพราะยังไงมันก็ไม่จบง่ายๆกับ Free Fire เนี่ย เพราะผม
มีคนมาก่อนเราอะ
ลง Free Fire แค่ 2-3 คลิปเอง ผมก็ว่าจะเอาลงอีก
มีคนมาลงว่ะ
เอากุ้งมาโกจีเอ้ยผิดเรื่อง
ของมันกากจังวะโหที่
จริงๆแล้วตอนนี้ Squid Game โด่งดังอย่างมากจน พี่ผมกับน้องบุรตู้ผมเกลียดเลย โอ้โห ตอนนี้ Squid Game ดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลย แต่ว่า Squid Game ก็มีความฮาเหมือนกันนะ พี่แดก4826ไง ถอดหน้ากากใช่ไหม ฉันบอกให้ถอดไง แล้วก็ถอดจริงๆด้วยนะแต่ว่าหน้าที่ได้นี่คือ
ที่แท้4826
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกมไหมครับเอ้ยเกม
พูดอีกเนาะโอ้โหคุณ toxic player จริงๆเลย คุณ
ตอนนี้ผมเจอแค่
toxic player ของจริงโอเค มาแล้ว
ยูซี่กระบอกเดียว
อยากรู้ว่าแท็กเตอร์มัน reload เร็วยัง เร็วขึ้น
เกม 60ว่ะ
ความเร็วการ reload ใช่ไหมโอเค
อุ้ย สองตัวสองตัว วิ ตายตั้งแต่เริ่มเกม
โดนไม่เป็นไรก็ตาย
ก็คือ มันก็ภารกิจดีเดย์แหละ แทนบนเรือยังไม่ทันได้ทำอะไรก็ตายกันเกือบยกลำละ ที่โรงงานอะ โทษทีที่โรงงานอะ โทษที เรือดังไปหน่อย
โอเคเดี๋ยวผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ขับรถสปอร์ตไปชนเลย
แล้วผมคิดว่าผมจะบวก3
ผมไม่รู้ว่านั่น ทำไมกระเป๋าสองเรียงกันสามอันเลย แต่ทำไมจะได้ใช้ผมปิงโคตรหนักเลย โคตรหนักเลย เออเชื่อไหมว่าโคตรหนักเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันหนักแค่ไหนปิงอ่ะ เดี๋ยวอัดให้วันพรุ่งนี้แหละ จะไปรู้ไหมล่ะ
วัดนั่นไงว่าต้องมีคนดักอยู่
สองคลิปแรกผมยังไม่ลงไปนะครับ จะลงสักประมาณ ไม่กี่ อีกไม่กี่วันนี่แหละอีกไม่กี่วันจะลงละ ตามสัญญาเลย อุ้ย แล้วไปเดือดอะไรกันที่โรงงาน อ่ะลงป้ายเลยแล้วกัน
แคม วัดจะทับหนึ่งฮัลโหล
คุณเจอท็อปหนึ่งเว้ย what
โหยังมีโคโน่อีก โคโน่แม่งเลยเหี้ย พี่ผมได้คาร์ท็อปหนึ่งได้ผมก็ท็อปหนึ่งได้ฮัลโหล ซ้ำเลย
ผมมีทั้งปืนคอทั้งมาเก็ตเริ่มเกม
ต้องรีบซ้ำเลยเขาท็อปหนึ่งโหดมาก
ควายสัตว์ต่อ เอ็น บอกเก็บเสียง เก็บมาก่อนแล้วกัน
ไม่เป็นกระสุน
เก็บมาก่อนแล้วกันไปเจอปืน AR ดิอย่างเช่นสกา เก็บมาก่อน มันจะเก็บทุกปืนที่ขวางหน้าเลย แม็กเลเวลวัน
โอเคเขาเกือบตายเพราะว่าศัตรูแล้ว
AR Ammo เรียกอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย ตกใจหมด
นึกว่าศัตรูเดินสวนทาง
คุณ รีบฆ่ากันให้มันจบๆเถอะ
เรียกโฟชิปอะไรกัน
เก็บสโคป2มาก่อน เพื่อได้ใช้กับสกา ครบ2อย่าง
ตอนนี้เพื่อนอยู่ที่นิชิมากิหมดเลย จริงเหรอ
ก็เหลือแค่พวกเรานี่
นี่ผมเก็บได้แล้วชุบได้สองพอดี ถามทำไมคุณไม่ใช้ปืน UMP เหรอ
ใช่
เพราะมันกากยังไงล่ะมีคนแทบไม่ตายเลย
แต่ผมจะบอกว่าผมชอบใช้ปืนพก เพราะว่าปืนพกมันไม่กากนะ
ไม่เพื่อนใช่ปะ
โอเคเพื่อน แต่กูรำคาญเสียงรถอ่ะ งั้นขอสักหน่อยแล้วกัน นี่ด้วย
แตก <laughs> แตกเลย
ไป ยิงรถเพื่อนแตกแม่งไง
คุณอยากมากับผมไหม
<laughs> ระเบิดหมดรถเพื่อนไม่เลย
ใครอยากมากับผมปะ เออ
กับไอ้รถตุกตุกงูๆเนี่ย เด็ก ดีดี
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมชอบ
สามโดนยิงฮัลโหล ไม่ใช่เบอร์3ก่อน
เออ
นั่นไงเห็นไหมเห็นอะไรละ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย สวยยิงให้มันตายไปเลยสวยน่าจะเป็นตี้แดงๆจริงปะ น่าจะเป็นตี้แดงๆ
อุ้ย
วัด
AW
EDWY เหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
EDW ใช่ไหม
ไม่ไหวครับไม่ไหว
น่าจะระยะไกลนะ ระยะโอเคเพื่อนปล่อยตัวส่วนตัวไอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว headshot กากบาลเลย
โคโน่ก็กากอยู่ดีอ่ะ
What the
สงสัยคงเป็น
ซ้ายมือเพื่อนซ้ายมือ หัวแตกแน่ไอ้เหี้ยหัวแตกแน่เลย
สงสัยคงเป็นตัวเดียวกันฉัน สงสัยเป็นคนเดียวกัน
มึงชุบเพื่อนก่อนได้ไหมเออ
เอ็งมีบาเลต กับ AK47
เอามาผิดประเภทไอ้
แต่ผมก็ชอบเล่นเกมแบบนี้ในโซนฟรีสไตล์
เรื่องวงหนึ่งผมจะตายไม่ได้นะ โดนอีกแล้วก่อสามเขาจะพังอยู่แล้วนะ
จะบอกนะว่ามาพังตอนเนี้ย
ตายแล้วมึง ก็เขาเล่นเอเบิลนี่
ตายกันหมดตี้
โอ้ ผมเก็บตีได้3 คน ตั้งสายคือมึงคนแรกเหรอเอ้ยโดนยิงไปเลย เลือกเลย
โอ้โหแกนมาสเตอร์
เกมมาสเตอร์เหรอ